สวัสดีครับ วันนี้บริษัท Enrich Fogger ประเทศไทยจำกัดจะมาแนะนำเครื่องพ่นละอองฝอยแบตเตอรี่ AIROSTAR จากประเทศเยอรมันนะครับ ก็คือเครื่องตัวนี้นี่เองครับ เครื่องตัวนี้นะครับใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ครับ โดยที่ไม่ต้องมีสายนะครับสำหรับพ่นกำจัดยุงและแมลงนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการพ่นกันเลยนะครับ กดปุ่มเปิดครับ เนี่ยครับละอองละอองจะค่อนข้างละเอียดมากเลยนะครับ เราก็พ่นกำจัดยุงและแมลงนะครับ ตามที่แมลงอาศัยนะครับ ตัวนี้ก็นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Enrich Fogger ประเทศไทยจำกัดนะครับ เอาครับ